สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับว้า รู้เรามาทำอะไรอยู่เนี่ย โตโยต้า ตามหา GA ครับ ตามหา GA อะไรนี่ เชิญด้านใน ใช้รถคุณภาพดี อะไรนี่ ห้องมอบรถใหม่ อะไรนี่ เอ็งมาทำอะไรตรงนี้นี่
ทำอะไร
มาเซ็นอะไรเอกสารนี่
ไม่ได้เซ็นอะไรเลย
ฮะ
ก็พี่เอ๋อะค่ะ
ทำไม
พี่เอ๋มาออกรถที่โตโยต้าค่ะ
มันต้องทำเสียงตกใจด้วย
มาออกรถแล้วทำไมไม่บอกสักคำ
ออกรถเฉยๆก็แค่มาออกรถ
เซอร์ไพรส์ค่ะ เซอร์ไพรส์ไงคะ
แล้วไม่ได้บอกอะไรกันสักคำเลย จะมาออก
ทำไม
รถ
ทำไมต้องบอก
เงินก็ไม่มีนี่นะมาออกรถนี่นะ
เอ้าทำไมล่ะ
เอ้ยเองเซอร์ไพรส์เขาหรือเปล่าเนี่ย
เออเซอร์ไพรส์อาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ
ใช่ไหม โอ้แล้วไปแอบคุยกันตอนไหน
แอบคุยออนไลน์ค่ะพี่เอ๋โทรมาใช่ค่ะ
ออนไลน์ ก็คือใครอยากจะออกรถ ที่นี่ที่ไหนนะ
โตโยต้าสุรินทร์
ที่ อ๋อโตโยต้าสุรินทร์
ใช่
ก็คือใครจะออกรถ ก็สมมติถ้ามีเบอร์โทรโทรมาสอบ
ก็โทรมาได้ใช่ค่ะ
โทรมาสอบถามกันได้ก่อน
ได้ค่ะ
เช็คประวัติ
เช็คก็ใช่ค่ะหรือว่าจะเช็คพวกเงื่อนไขต่างๆนะคะก็คือสามารถเช็คได้โทรหาเอิญได้ค่ะหรือว่า
อ๋อ
search โตโยต้าหรือว่า search เป็นเอิญเซลโตโยต้าสุรินทร์ก็ได้ค่ะก็จะขึ้นเลยใช่
เอิญ เซลโตโยต้าสุรินทร์
ใช่ค่ะ
ก็นั่นแหละเราก็ไปรถบรรทุกด้วยกันไม่รู้ว่าเขามาตอนไหน โอ้โห
เซอร์ไพรส์ค่ะ
เซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะ
เซ็นคันไหนเนี่ยยังไม่รู้เลยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นคันไหนอะไรยังไง
ท่าน
ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวพาไปดู
สองล้อ
ฮะ
สองล้อ
สองล้อมันก็จักรยานไง อือหือไปแอบคุยกันก็คือ โทรทางนี้ถามทางโทรศัพท์ก่อน
ใช่ค่ะก็คือโทรถามจากทางออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์ใช่ไหม
พี่เอ๋เจอกันทาง Facebook ค่ะหรือว่าทางออนไลน์ก็คือได้เบอร์มาจากทาง
อันนี้คือเราสมมติถ้าใครอยากออกรถโตโยต้าไม่ว่าจะสาขาไหนก็ได้
ค่ะ
หรือใครอยู่สุรินทร์
ใช่ค่ะ
ก็สามารถก็พิมพ์
พิมพ์หาเอิญ
มาปุ๊บ ถามเอิญได้
ใช่ค่ะ
สอบถามได้เรื่องรายละเอียดว่าโอเคไหมว่า
ค่ะ
นู่นนี่นั่นอะไรยังไง
ใช่ค่ะสามารถสอบถามได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น
เราไม่ต้องเข้ามาเหรอ
อ่าเบื้องต้นนะคะสามารถโทรสอบถามเอิญได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นนำรถเข้าศูนย์บริการนะคะหรือว่านำรถเข้าเคลมหรือว่าจะสอบถามในส่วนของเรื่องเบี้ยประกันภัยประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ
เออ เออ เออ
หรือว่าจะเป็นต่อประกันภัยก็ได้หมดเลยแล้วก็รถใหม่สอบถามเงื่อนไขแคมเปญได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเบื้องต้นว่าดาวเท่าไหร่อะไรขั้นตอนอะไรจะต้องออกยังไงใช้เอกสารยังไงเราสอบถามอยู่บ้านก่อน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันมาถึงนี่
ใช่ค่ะสอบถาม
แล้วคันไหนนี่
เลยคันนี้เลยตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวท็อปเลยค่ะจะเป็น
ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นคัน
ไหนล่ะคุณเจ มั่วหรือเปล่าเนี่ย
มายุ่งอะไรนี่ ฮะ
เฮ้ยให้เขาด้วยเด้อ
มายุ่งอะไรนี่
อ่ะใช่เหรอ
กุญแจตรงนี้เลยจะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ก็คือจะเป็นกุญแจตัว 4 ประตู GR Sport นี่
สตาร์ทเครื่องในนี้ได้ด้วย ได้หรือไม่
สตาร์ทได้ค่ะ
ไม่ได้
เปิดได้เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เปิดรถได้เลยค่ะ
เอา
แต่ว่าไม่สามารถสตาร์ทได้นะคะ เราก็ไปสตาร์ทในห้องได้เลย
มีน้ำมันไหมเนี่ย
รถเขาใช่ไหม
เต็มถังไหมเนี่ย
รถของพี่เอ๋ค่ะ
อ๋อรถเขาแต่ไม่ใช่รถเราไง โอ้โหเดี๋ยวต้องเปิดดูภายใน เปิดกระโปรงให้ดูหน่อยได้ไหมเอ้ย
ผมใส่กางเกงมาค่ะ
ใส่กางเกงมาโอ้ย
ให้ดูครับ
กะจะให้เปิดกระโปรงนี่สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมสมชายนะครับฝ่ายขายจากโตโยต้าซึงครับ
นี่ผมไม่ได้มาดูรถเลยนะ เนี่ยไม่ได้เห็นรถเลยเนี่ยมารู้ข่าวว่าเนี่ย สาวเอมาขโมยคุยกับเซลล์ตอนไหนไม่รู้
ครับ
โอ้โห ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยใช่ไหมครับ
ตัวท็อปครับตัว GR Sport ครับผมครับ เครื่อง 2.8
เป็น เครื่อง 2.8
ใช่ครับผมครับ
เป็นรุ่น 4 wheel
4 wheel
โอ้โหขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้
ขับเคลื่อน 4ล้อครับผมครับ
โอ้โห
อันนี้ท็อปสุดของรีโวเลยครับ
ท็อปสุดเลย
ท็อปสุดเลยครับ
ไปขโมยแอบ
ถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยครับเป็นสัญลักษณ์เนี่ยครับโตโยต้า ครับผม
ตัวนี้มีกล้องหน้าด้วย
ใช่ครับผม
พี่พาผมไปดูข้างในหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับได้
ว่าข้างในรถมันมีอะไรบ้างยังไงนะครับระบบการขับ ขั้นตอนแรกทุกคนต้องรู้เรื่องว่า
ใช่
ระบบอะไรนะครับของรถรุ่นนี้
ครับเดี๋ยวขออนุญาตถามโอเคเจอกุญแจละ
นี่เจอกุญแจผมกำมาไง
ครับผม
กุญแจก็คือต้องอยู่ในรถใช่ไหม
อยู่ในรถครับผมขับ
เวลาสตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์เอ้ยไม่ใช่เหยียบเบรก
เหยียบเบรกครับผมเหยียบเบรก
รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ครับผมขับเป็นแบบเกรดไทย
นะครับเป็นรุ่น
ครับผมดันมาที่ขวาสุดก็จะเป็น S เนี่ยครับโหมดสปอร์ต โหมดสปอร์ตก็คือเหมือนขับแบบเกียร์ธรรมดา
ครับผม
มันจะให้อัตราเร่งที่ดี แรง ครับ
แรงแน่นอน
ถ้าอยากแบบขับสนุกก็เนี่ยครับดันมาที่นี่เลย S S นี่คือสปอร์ตครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
อ๋อมันต้องปิดประตูมันต้องปิดประตู แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้เฮ้ย
แอร์ออโต้ครับอันนี้กล้อง360รอบคันครับ
โอ้โห
กล้อง360ครับ ประมาณนี้ครับ
สุดจัดนะ
แล้วก็
อันนี้คือเขาถ้าเราหัก ล้ออ๋อไม่ไป
ไม่ครับใช่อันนั้นจะอยู่
อันนี้คือมองข้างนอกว่ารถเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้กล้อง360อย่างของผมเนี่ยใช้ iPhone อยู่เนี่ยครับอันนี้ตัว wireless charger Wireless Charger ครับ
ชาร์จแบตอย่างนี้ได้ด้วย
ใช่ครับผมใช่ครับ
เฮ้ย ถ้าเป็นซัมซุงอ่ะไม่ได้
ซัมซุงก็เป็นรุ่น S ขึ้นไปครับได้ครับ
นี่ไง
อ่า
ที่ผมใช้อยู่เนี่ย
ลอง
มันรอไงกำลังถ่ายคลิปอยู่
<laughs>
<laughs> ต้องเดี๋ยวต้องรอจากถ่ายคลิปเสร็จโอ้โหระบบ
ใช่
ตัวนี้ก็จะเป็นลงเขา
ใช่ลงเขาครับผมครับไอถนน
อันนี้
อันนี้โฟแล้วก็ถนนเปียกลื่นครับผม
กันลื่น
VSC ครับ
อันนี้คืออะไรนะครับ
เนี่ยครับผมเราลองดูครับ
อ๋อนี่คือล็อก diff lock
ใช่ครับผมครับ
โอ้มี diff lock ด้วยแล้วก็มีขับเคลื่อน
ใช่ ขับสองขับสี่
ขับสี่
ขับ four low
แล้วก็ สี่ low
ใช่ four low ครับผมทางวิบากครับ
ทางวิบาก
ใช่
แล้วก็ระบบ
Paddle Shift ตรงนี้ เกียร์มือครับ
เกียร์มือก็คือคล้ายๆเราตบมาตรงนี้เป็นเกียร์
ใช่สปอร์ต
สปอร์ต
ใช่ เวลาขับตรงนี้ก็คือจะได้ไม่ละสายตานะครับจะทำให้ปลอดภัย ใช่เวลาเราเปลี่ยนเกียร์ก็เปลี่ยนตรงที่มือได้เลยครับ
เปลี่ยนตรงที่มือได้เลย
ใช่เหมือนรถซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์คาร์ครับ
โอ้โหระบบ
ใช่
รุ่นใหม่แล้วก็มาแอบขโมย
แล้ว
มาซื้อตอนไหนนะผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ใครใครอ่ะมาขโมยแฟนพี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบครับ
เขามาเซอร์ไพรส์ผมได้ไงเนี่ยโอ้โหเป็นรุ่นตัวท็อปด้วย
อ่า ใช่
สวยงาม
ใช่ประมาณนี้แล้วก็มีเนี่ยครับตัวนี้ Cruise Control ตัวล็อกความเร็วอัตโนมัติอันนี้ผมจะอธิบายฟังก์ชันที่มันแตกต่างจากรีโวทั่วๆไปนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือตัว Cruise Control ตัวล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาเราขับรถไปทางไกลแต่มีข้อแม้ว่าก็คือรถห้ามติด
รถห้ามติดอ๋อถนนต้องโล่งๆ
ถนนต้องโล่ง ถนนโล่ง โล่ง แล้วเราเลี้ยงความเร็วไม่ต่ำกว่า40
ครับผม
สมมติผมขับที่80ผมก็กดเนี่ยครับเซตเลยกด on กด on ก่อนแล้วก็กด
กด on ก่อน
ใช่แล้วกดเซต
เสร็จ
ขับที่80ปุ๊บพอเซตปุ๊บเราก็ยกเท้าออกจากคันเร่งเลย รถมันก็ไหลไปที่80ไปเรื่อย
แล้วมันมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าด้วยใช่ไหม
ๆมีตัวนี้มีเซ็นเซอร์ครับ
เซ็นเซอร์รอบคัน
ใช่ครับผมเซ็นเซอร์รอบคันเซ็นเซอร์หน้าสองจุดหลังสี่จุดครับ
แล้วเห็นผมเห็นกล้องอยู่ข้างหน้านี่มันเป็นกล้องแบบตัวไหน
กล้องเนี่ยครับกล้อง360เนี่ยครับ
คนเดินอยู่เออนี่เออนี่
ใช่
ไปแล้วนั่น
ใช่ <laughs> อันนั้นสาวครับสาวครับ
เฮ้ย โอ้โห มันเดินผ่านกล้องไปทีนี้ไงเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห ถ้าสมมติถ้าเราอยากดูด้านหลัง
ถ้าเราอยากดูด้านหลัง
ใส่เกียร์ถอย ถูกไหม
ใช่ครับ เนี่ยครับ
อ๋ออันนี้คือด้านหลังเราจอดชิดก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนแต่
ใช่ครับ
สมมติเนาะเกียร์ N เกียร์ N ก็คือเกียร์ว่างนั่นแหละ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เกียร์ N คือเกียร์ว่าง
มันจะเป็นกล้อง
ถ้าเรายังไม่อยากเห็นอย่างเงี้ย เราปิดไม่ สมมติเราเวลาเราวิ่งอ่ะมันจะหายไหมครับ
หายครับหายครับ
อ๋อพอเราวิ่งไปสักพักก็หาย
ใช่ครับ
นี่หรือเปล่าโทษนะ
ได้ไหมครับ
ผมก็ ต้องไปเล่นอีกเยอะ โอ้โห ออโต้ ไอ้นี้น่าจะเป็นข้างหน้าไอ้นี่ข้างซ้ายข้างขวาครับ
ครับ
นี่อันนี้ข้างหน้าเอา นี่เฮ้ยคนมันยืนใกล้ๆเซ็นเซอร์บอกเลยอ่ะ
ครับ
อุ้ยดีมากเลย โอ้โห วันนี้ก็เป็นวันดีด้วยวันนี้ เป็นวันดีเป็นวันศุกร์ โอ้โหเครื่องเล่น นี่อันนี้เตรียมเชื่อม iPhone แล้วเนี่ย
ใช่ครับ Apple CarPlay
ถ้า iPhone ใช่ โอ้โหมีระบบบลูทูธ เปิดเพลง อันนี้คือฟังก์ชันแค่นี้นะยังมีอีกเยอะ
ยังมีอีกเยอะครับ
เยอะมากแล้วก็ช่วงล่างก็คือแน่นมาก
ใช่ครับอันนี้ล็อกของยูโร
ช่วงล่างคือแน่นมากเลยนะช่วงล่าง ก็จะเป็นนี่ครับระบบล้อ นี่สวยงามครับ สวย โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยวันนี้ช่วงล่างก็จะเป็นล้อเป็นขอบ10 18ไหม
ตัวนี้เป็นขอบ 17ครับผม
17 ขอบ17 นะครับ
เป็นล้อลอยขอบ17ครับ
เป็นล้อขอบ17โอ้โห สวยงามมากเลย จะร้องทำไมอ่ะซาลาเปา นี่ครับ ไม่รู้ว่าเขาแอบมา จองรถตอนไหนก็ไม่รู้นะครับนี่ก็ที่โตโยต้าสุรินทร์นะครับที่โตโยต้าสุรินทร์บริการประทับใจนะครับโอ้โหสีสวยงามมากผมก็เพิ่งเห็นรถวันนี้แหละ โอ้โหตัวนี้ก็จะเป็น
เบาะปรับไฟฟ้า
เบาะปรับไฟฟ้าด้วย
ปรับแบบ8ทิศทาง
8ทิศทางขึ้นลง
ครับ
นี่ได้หมดนี่ครับโอเค โอ้ฟังก์ชันเยอะมากเดี๋ยวไปแอบดูที่บ้านดีกว่าไปดูในคู่มือที่บ้านโอเคครับใครใช้รุ่นนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ FC ท่านใดที่ใช้รุ่นนี้ก็ ทักข้อความหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้ฝากด้วยแล้วกันครับกับโตโยต้า
ใช่ครับผมครับ
สุรินทร์นะครับ
โตโยต้าสลินครับ
โอเคครับบ๊ายบาย